ยังไงบ้างเรื่องเราอยู่ในสมอลูจริงๆจะว่าหนิงไปยุ่งเรื่องเขาก็ได้ค่ะก็ยอมรับผิดว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มันก็เป็นความหวังดีนะจริงๆหนิงก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่หนิงทำอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยหนิงมีเจตนาที่ที่หวังดีรวนรวนเลยจริงๆมันมันเกิดเริ่มต้นมันเกิดจากคนมาถามเราเกี่ยวกับขาวใช่ไหม คือหนิง,ว,นง,นงนนว่าหนิงหนิงขออนุญาตว่าหนิงอ่ะไม่อยากลงในดีเทลอะไรเยอะแยะมากมายที่ที่ที่จะไปทําให้แบบว่าเกิดความเข้าใจผิดแล้วให้ให้พี่พีเคต้องมาตอบคําถามอะไรใดๆอีกคือในส่วนหนิงเองในที่เป็นพี่เป็นน้องพี่พีเคเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ที่ต้องยอมรับว,ว่าหนิงก็สนิทมากๆคนหนึ่งส่วนโยเองก็เป็นน้องสาวที่ที่ก็สนิทมากๆคนหนึ่งเราอ่ะอยู่ในฐานะที่เป็นคนตรงกลางแล้วก็รับรู้ปัญหา เอาว่าเรียกใช้คำว่า in ดี t a i l ล้วกันแต่ว่าขอไม่ลงดี t a i เนาะแล้วก็ไม่ไม่เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นคือปัญหาทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้นนะคะถ้าถ้าเราเราลักใครแล้วเราคงไม่อยากปล่อยให้ใครเนี่ยเกิดความผิดพลาดเนอะถ้าอะไรที่เราเตือนได้เราก็เราก็อยากจะเตือนเพราะถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่เตือนแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรลงไปแล้วแล้วมันเกิดอะไรที่รุนแรงอะ่ะ แล้วย้อนกลับมาได้แล้วบอกว่าทำไมวันนั้นเราถึงไม่ทําสิ่งนี้หนิงไม่หนิงแค่หนิงไม่อยากรู้สึกแบบนั้นอยากอยากฟังความที่เราบอกว่าแบบเออก็เอาอะไรอย่างเงี้ยที่เราจีใจตรนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราไปอ่านเจอไปเจอเออก็มันคือมันมันคงแค่มีอีกหลายๆดีเทลที่เรารู้สึกอาจจะเป็น อาจจะเป็นความรู้สึกของเราก็ได้ถ้าจ,จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลถ,ถ้ามันจะทําให้เกิดกระบวนการอะไรใดๆที่มันเกิดดราม่าเพิ่มขึ้นไปมันอาจจะเป็นสิ่งที่หนิงคิดไปเองคนเดียวหรือรู้สึกไปเองคนเดียวก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนิงก็จะบอกว่า,าหนิงหวังดีแล้วก็เราก็ถามว่ามันจี๊ดไหมมันก็จี๊ดแหละมันก็จี๊ดเหมือนกันมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับ,กบประ,ะโยคนี้เพราะหนิง <ๆ S 1> ผู้หญิงทุกคนมีศักดิ์ศรีผู้หญิงทุกคนมีมีๆๆ มีมีความที่หนิงไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเพศ mm. เพศเพศเพศ<ๆ>แม่เลยอ่ะไม่ว่าจะด้วยคำพูดอะไรใดๆแล้วก็ถ้าถ้าใครที่ไม่รู้อะไรบางทีก็เราคิดว่ารู้บางทีถ้ามันวิพากษ์วิจารณ์กันในมุมที่ไม่น่ารักอ่ะหนิงว่ามันก็ไม่โอเคหนิงแค่รู้สึกว่าวันนั้น หนิงเองก็แค่อยากจะปกป้องน้องหนิงเท่านั้นเองอย่างข่าวมันออกมาแล้วเราได้คุยกับพี่พีเคมครับว่าเป็นยังไงเพราะหลายคนมองสุว่ามันแบ่งฝ่ายแบ่งข้างกันไปไม่หนิงหนิงไม่มีทางแบ่งข้างใดๆเลยถามว่ามีโอกาสคุยไหมมีโอกาสคุยในแชทอะนะคะแล้วก็ยังยืนยันเสมอว่าเราจะการแบ่งข้างเนี่ยต้องใช้คําว่าเราจะไม่ไม่แบ่งข้างว่าว่าเขาเลิกกันแล้วแล้วเขาไม่ได้รักกันแล้วแล้วเราจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งหนิงขอยืนข้าง ข้างสิ่งที่ถูกต้องหนิงขอยืนข้างสิ่งที่ถูกต้องแล้วหนิงก็จะพูดกับกับพี่พีเคเสมอว่าถ้าวันหนึ่งที่พี่มีสติขึ้นมาแล้วพี่คิดอะไรได้แล้วถ้าวันนั้นน่ะหนิงอวยยศพี่อย่างเดียวแล้วแล้วทาอะไรก็ได้ตามที่พี่อยากจะให้หนิงพูดให้หนิงทําวันนั้นน่ะพี่คิดได้พี่มองกลับมาถ้าเป็นหนิงหนิงจะไม่คบคนคนนั้นเลยวันนี้จะเกลียดหนิง ก็คือเกลียดหนิงไปได้เลยหนิงยอมให้ให้เกลียดหนิงยอมยอมแบบยอมห้องอะ่ะเออหนิงว่าหนิงก็ห้องหลายทีแล้วอะ่ะในในหลายเรื่องกับสิ่งที่หนิงไปยุ่งเรื่องเรื่องคนอื่นอะ่ะ<ม>ก็ห้องหลายทีแล้วก็<ม>ก็ยอมห้องอีกครั้งหนึง่งแต่แค่รู้สึกว่าแบบหนิงหนิงรักหนิงเป็นห่วงหนิงอยากให้แบบพี่พีเคเป็นคนน่ารักมากพูดเลยเป็นคนน่าร<ม>ักมากๆแล้วในกรณีของพี่ชายเออพวกมบโพสตพลาดหลังตรงนี้เรากลัวจะมีปัญหา อันนั้นหนิงว่าในส่วนของหนิ่งขอไม่ยุ่งดีกว่าหนิงขอหนิงขอไม่เอ่ยไม่ไม่ไม่ไปพาดถึงบุคคลที่3ดีกว่านะคะเพราะว่าส่วนตัวหนิงเองแล้วเนี่ยหนิงว่าหนิงเอาแค่ตัวหนิงกับพี่พีเคที่เป็นที่เป็นพี่ที่รักเป็นคนที่สอนสอนหนิงคอยดูแลหนิงในเรื่องของการทํางานอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็เวลาในวันที่หนิงมีปัญหา พี่เขาก็รับรู้ปัญหาหนิ่งมาตลอดแล้วก็รับรู้ว่าความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเจอมันคืออะไรเอาแค่นิ่งกับพี่พีเคพอกับคนอื่นไม่ไม่ได้เกี่ยวกับนิงค่ะพี่นิงก็คือเห็นข้อความที่ทั้งหมดที่เขาพพสเรียกร้องมาเนาะอ๋อเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ว่าหนิ่งก็หนิงก็นิงถึงบอกแล้วว่าตัวนิงเองนิงเอาแค่หนิงกับพี่พีอย่างเดียวข้อความเหไม่ยใหรไม่เลยค่ะไม่เพราะนิงอย่างที่บอกนะคะว่า คนที่คนที่ทําจะทําให้หนิงรู้สึกดีใจหรือเสียใจหรือรู้สึกแบบอยากอยากจะคุยอยากจะพูดคุยก็คือพี่พีเคค่ะคือมันก็มันก็บานปลายแหละแต่แต่หนิงเชื่ออยู่ลึกๆนะที่หนิงได้มีโอกาสคุยพี่พีเคเขาก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทําลงไปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าก็เมื่อเมื่อคนที่เขารู้สึกผิดแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็รอดูว่าเดี๋ยวพี่เขาก็ต้องคงต้องแก้ไขอะไรและการที่หนิงพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่าหนิงจะเข้าข้างพี่พีเคนะหนิงพูดตามตามเหตุและตามผลของความเป็นจริงเพราะว่าในเรื่องของปัญหาเวลามันเกิดขึ้นน่ะการที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดหรือเราไม่ผิดบางทีมันก็ต้องก็ต้องใช้เวลาในการคิดทบทวนนิดนึง ส่วนกําลังใจเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวพี่เขารวมถึงกระทั่งหนิงทุกคนที่อยู่ในรายการส่งกําลังใจให้เขาเสมอแล้วก็อยากให้พี่อ่ะกลับมาเป็นพี่คนเดิมที่เป็นที่รักของทุกๆคนเร็วๆแค่นั้นเองค่ะหงลใจเหมือนกัารที่ตอบไยเพราะว่าพอตอบไปหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วสิ่งที่ผ่านมาของเราเองหมายถึงตัวหนิงเองใช่ไหมหนิงหนิงลำบากหนิงลำบากใจมากเพราะว่า อ๋อหลายๆเรื่องอะ่ะมันก็เป็นเรื่องที่พอพอพอ,พอมันเกิดขึ้นมามันก็หนิงถึงบอกว่าหนิงไม่ได้เข้าข้างใครหนิงพูดบนบนเหตุและบนผลของความที่ถูกต้องแล้วหนิงก็ไม่อยากให้ใครคือหนิงว่าผู้ชายแทบทุกคนแหละถ้าวันหนึ่งที่เราอะ่ะคิดว่าเราผิดในเรื่องของการนอกใจแล้วอะ่ะมันก็คือการที่ไม่ให้เกียรติกับคนที่อยู่ด้วยกันแล้ว ฉะนั้นเมื่อถ้ามันผิดตรงนี้แล้วอ่ะแล้วรู้ว่าผิดเราต้องยิ่งถนอมแล้วแก้ไขให้สิ่งที่มันจะมุกออนต่อไปข้างหน้าให้มันเป็นเรื่องที่ดีขึ้น mm hmm. แต่ไม่ใช่แบบดึงดึงแล้วกลายเป็นรถก็วนอยู่แบบนี้แล้วมันก็ไม่จบ mm hmm. แล้วจริงๆอะ่ะบางทีหนิงออกมานั่งสัมภาษณ์แบบนี้ mm hmm. หรือบางทีพี่ๆทุกคนเห็น mm hmm. เห็นน้องแบบดูสตรองดูแข็งแรงดูแบบหน้าแบบนิ่ง ได้รู้กันไหมว่าจริงๆข้างหลังอ่ะพวกเราอ่อนแอแล้วพวกเราบอบบางขนาดไหนแต่เราแค่ไม่ได้แสดงออกไปให้ใครรู้เท่านั้นเองดังนั้นตรงนี้เนี่ยหนิงถึงหนิงถึงรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ใครมาพูดอะไรไปกระทบหรือทําลายจิตใจน้องแต่พูดทุกอย่างบนเหตุและบนผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆที่นิ่งทันที่เราออกมาพูดหรือโพสอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับกับที่ีการเปลี่ยนไปหรือาสำหรับหนิงหนิงไม่หนิงไม่หนิงไม่ได้รู้สึกว่าหนิง หนิงเป็นห่วงเขาหรือหรือรู้สึกแย่กับเขาคือ<ม>กลับรู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอีกแต่เราก็คงทำได้แค่นี้ที่ที่เหลือก็รอรอพี่เขาแล้วก็วันที่พี่เขากลับมาหนิงเชื่อว่าหนิงว่าทุกคนแหละ คุกคนในในใน,ในโลกใบนี้ผิดพลาดกันได้หมดนนี่ถามว่าตัวเราเองอ่ะที่เรากําลังนั่งพูดเราไม่เคยพลาดหรอเราก็เคยพลาดถูกปะแล้วเมื่อมันพลาดแล้วอ่ะเราก็แค่เราก็แค่เราก็แค่กลับอ่ะเราก็แค่เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันแล้วหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเองแค่นั้นเลยตัวหนิงเองหนิงก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากก็เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันอายุแบบ อีกไม่กี่ปีก็จะเข้า50แล้วอ่ะอืมอะไรที่เราอยากทำให้เรา s u p อร์ตพี่ชายของเราคนนี้ต่อไปก็ต้อางครรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้วความคิดอย่างนี้ทำไมพี่หนิงรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสรืออยากให้ทุกคนยังให้โอกาสมืออยู่เพราะว่าตัวหนิงเองหนิงเป็นคนหนึ่งที่ก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากนะหนิงพูดตรงในการในการดําเนินชีวิตอะไรหลายๆอย่างแล้วหนิงอะมักจะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้เสมอไม่ว่าจะกับแบบคนรอบข้างพี่ๆนักข่าวและที่สาคัญก็คือประชาชน แค่เรากลับมาเท่านั้นเองแล้วในการกลับมาเนี่ยมันก็จะต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอยา่างแล้วหนิงเชื่อว่าพอกลับมาได้เนี่ยเรื่องราวของเราในทุกๆมุมอ่ะมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นในการที่แบบเหมือนคล้ายๆถอดบทเรียนอะ่ะ mm hmm. เออแค่นั้นเองเลยคือหนิงว่าคนเราทุกคนอะ่ะมันมันอย่าไปซ้ำจนเขาไม่มีทางยืนหรือทางเดินแล้วก็หลังชนฝาเลยอะ่ะให้โอก mm hmm. อสแสดงว่าทุกวันนี้คือพี่หนิงได้กยกับพี่เพีล่าสุดก็คือเขาสานึดในสิ่งที่เขา คือหนิงก็ไม่ได้คุยในดีเทลลึกๆแต่เท่าที่หนิงคุยอะคะ่ะหนิงรู้ว่าพี่หนิงอะหนิงรู้นิสัยพี่หนิงหนิงรู้ว่าเขาว่าสำนึกเขาว่าก็รู้สึกว่าเขาผิดอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ยังการแสดงออกเขาอะเขาแสดงออกไม่เป็นแล้วเขาแสดงออกไม่เป็นจริงๆแล้วแล้วยิ่งคนแบบแสดงออกไม่เป็นอะบางครั้งมีพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสยืนบ้างแล้วกลับมาแก้ไขให้ใหมันให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะดี เนาะก็ก็แบบเอาใจช่วยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเลิกคบกันหรือว่าอะไรเพราะวันหนึ่งที่พี่เขามองย้อนกลับมาเขาก็จะรู้ว่าหนิงเป็นห่วงเขาค่ะแล้วหนิงกับพี่ธัญญาเชิดชูเชิดชูกับความจินตลกอ่ะมันเคมีเคใจมากเลยแม่คือจริงๆอะตอนที่ที่ถูกพี่ธัญญามาบอกให้มารับเชิญซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกก็เล่นนิดเดียวก็คือทุกการทํางานอะมันคือการตั้งใจ ตั้งใจทางานมากๆแต่ด้วยความที่อาจจะหนึ่งสนิทกันสองแล้วคือมันต้องเล่นบทแบบเนี้ยถามว่าเราเขินไหมเราก็เขินเราก็เลยต้องพยายามจะแบบทําให้ดีที่สุดในเทคเดียวคือเหมือนเล่นให้เด็กมันดูอะนั่นคือเทคเดียวนั่นทุกอย่าง <c oughs> คือการเล่นเทคเดียวหมดเลยอะคือใช้ความแบบอืมแต่ด้วยความสนิทงานถ้าสมมุติไปเล่นแบบนี้กับคนอื่นอะ <c oughs> ก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้ <c oughs> แต่เล่นไปเล่นมาหนิงบางทีหนิงก็ไม่ค่อย คือถ้าพี่ธัญญาไม่มีพี่เป็กอยู่อ่ะหนิงอาจจะคิดแล้วทึกทักไปเองว่าเขาคิดอะไรกับหนิงทำไมอ๋ไมหรอเันผิวเลยหรอเขา,อบบอาเป็นคนเริ่มก่อนหรือว่ายังไงก็คือเขาอะชอบบอกว่าหนิงอะเป็นคนเริ่มก่อนแต่เมื่อเรากับไปย้อนดูเทปหรืออะไรใดๆ <c oughs> เขาจะเป็นคนบุกก่อนเสมอข้าใจมป้ใช่เขาจะเป็นสายลุกใสก่อนเสมอแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีพี่ธัญญาไม่มีคุณสามีหรือมีพี่เป็กเนี่ย หนิงก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้เหมือนกันไงไมกไ่รู้จริงๆก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวสมมติอ่าหกขล้มรู้เป็นยังไงเออโอเคไหมคือถามเอานี้ถามเยอะกว่ากว่าเขาเรียกว่ากับคนที่อยู่รอบข้างหนิงที่สนิทมากมากมากแบบไอ้แก๊งแม่แก๊งแม่ที่ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอ่ะใช่ป่ะแล้วเขาก็แล้วเวลาอยู่ในรายการอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่รู้หนิงก็บอกไม่ถูกบรรยากาศแ่ี่บอกว่าเทคเดียวอ่ะแล้วมันเริ่มยังไงหมายถึงว่าจูกมุมนี้หรือว่าปล่อยฟิลปล่อยจอยเทคกนั้นอ่ะมันเริ่มจากที่ว่าจริงๆแค่แค่มันเหมือนมันเหมือนเป็นเหมือนฉากช็อตพระเอกนางเอกเนาะที่แบบว่าเราก็ต้องล้มตัวทับกันลงไปล้มทับไปพุ่งกับเาเขาอยากให้แบบหน้าเนี่ยปากอ่ะโดนการจุ๊บกันแล้วก็ตกกระจายออกมาแต่เขาอ่ะดันจุ๊บเสร็จแล้วเขาก็ค้าง น้าฉากนั้นจริงๆเขาแช่เราก็เอ๊ะแช่มุมกล้องหรือเปล่าหรืออะไรแบบแล้วตัวมันอ่ะมันเหมือนซีนอ่ะมันก็มันก็คือขยับเรารู้สึกแล้วก็ไม่สังคัดเอาไม่สังคัดเราก็ต้องเล่นต่อมันมันก็ต้องไหลไปเล่นตอบโต้ยังไงกับถ้าเขาค้างเราเมบเลยเหรอแม่กัดปากเขากัดปากเขาหรอมับไปเลยนะก็มับไปเลยอ่ะกัดปากเขาไปนะถ้าเขาค้างเราเคิมไม่รู้ไม่น้อง ไม่ไม่รู้อะสิหนึ่งกไม่้ม็ไม่มันก็มันก็คือค้างเสร็จฉะนั้นเราก็แบบคือคาแรคเตอร์ในเรื่องเราต้องเป็นคนแบบว่าขี้แกล้งเป็นแบบซนซนเป็นแบบเฮาเฮาเป็นแบบต้องแย่ต้องเล่นอย่างเงี้ยเราก็คือคีฟคาแรคเตอร์ในเรื่องเอาไว้พุ่มกับดันชอบเนี่ยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่ทัญญาเตรียมโปรเจก ภาคที่จะเป็นเนี่ยคุณพี่ขยายเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีถ่ายไซส์สตอรี่มีถ่ายไซส์สตอรี่เสร็จแล้วแล้วก็ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะทําโปรเจกที่มันเป็นเป็นอีกโปรเจกหนึ่งขึ้นมาที่แบบเป็นตัวเรานะกับเขาแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าเอารุ่นเด็กามาเอารุ่นเด็กมาประกบกันด้วยอะไรยก็คือถ้าจะขายตัวเราก็อายตัวเองนะทําเพื่อขายตัวเองมันก็มก็อายนะชวนก็เต่าแฟนขับแบบคืองงมาก กลับไปเป็นฟิลแบบสมัยก่อนอ่ะที่เวลาเราไปไหนใช่ป่ะแฟนคลับจะตามไปแต่จะไม่ได้มีการสร้างด้อมเหมือนเด็กสมัยนี้ไงตอนนี้มีด้อมตอนนี้มีด้อมพันหมื่าคนอ่ะบอกว่าเป็นผู้อยู่นี้ตัวแม่มเลยเฮ้ยเขินอ่ะ <laughs> ก็ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่พาไปมูมาด้วยกันนะคะที่ยังบอกว่าเขาเรียกว่ายังมียังมีกระแสให้แบบว่าหาหาเงินหาทองทํางานได้แบบเลี <laughs> ้ยงดูล <laughs> ูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฉากเอ็มซี ที่มันจะต้องมีใจตอนนี้เตรียมใจแค่ไหนว่ามันจะมันต้องดูเดือดนะหรือว่ามันไม่ต้องเตรียมมันอยู่ในมันมันมันไม่ต้องเตรียมเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆคือทุกอย่างที่เล่นอ่ะมันเหมือนถ้าเราคีปอยู่ในตัวละครตัวนั้นอ่ะมันเล่นได้จริงๆมองตาปุ๊บชาร์จเลยสปาป์าฟุ้งก็โอเคอะหอว่าเตรียมาคืนพี่ธัญญาไหมเตรียมมาคืนพี่ธัญญาไหมว่าถ้าเธอรู้กฎกับเดชฉันจะจะจะตูแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าถ่ายไปแล้วแต่ว่าเวลาที่มายังไงอ่ะคือคือด้วยความสมมติว่าหนิงกำกับ ตอนที่ตอนนั้นให้เข้มกับมูเขาเล่นเลิฟซีนใช่ป่ะคือเวลาเวลาเวลาพี่ย่ามายังไงอ่ะหนิงจะเล่นฉีกออกไปอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาอ่ะตามให้ทันเราหนิงว่ามันมันมันดูลุ้นดีอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปเล่นแบบนั้นดูเออก็โอเคอย่างนี้มีเกลีใจพี่เบ๊กไหมพี่เบ๊กเนี่ยเพราะพี่ย่าบอกว่าเอาคืนกมองหน้าพี่เบ๊กได้ไหม เขาก็คงไม่ทำไรหนูหรอกหนูเป็นน้องในพี่แจไม่พี่เบกทราบไหมว่าบอกแล้วบอกแล้วก็คือวันที่บอกอะค่ะคือว่าวันนั้นน่ะเอ่อวันเกิดพ่อแปงแล้วแล้วเราพี่เบกเองอะเป็นคนเขียนข้อความมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันเกิดพ่อถ้าว่างก็เดินมาแล้วบ้านเราก็ใกล้กันมากหนิงก็เดินไปแล้วพอเดินไปเสร็จอะด้วยความเจอกันเขาก็พี่ยากระจุงมือหนิงเดินเข้าบ้านไปก็ เจอพ่อแปงพ่อแปงก็บอกอ้าวเป็นแฟนกันนี่อุ้ยกลางผู้ใหญ่ทุกคนเลยอะ่ะแล้วหันหน้าช็อตกลับไปตึ๊บพี่เป๊กอยู่ยยนี่รีบเขาก็นาหน้านิ่งๆแล้วหนิงก็รีบปล่อยพี่แอ๊ดโอ้ยพี่แอ๊ดบอกโอ้ยมันเป็นไรหรอกไม่มีอะไรอะไรเงี้ยหลังจากใครจากนั้นจบพี่เป๊กทาพูดว่าอะไรไหมคะพี่เป๊กก็กทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยตอนนี้เริ่มใจสั่นกับเพศเดียวกันไหม โอ้ย oh, ตอนนี้ใครเข้ามาก็ใจสั่นหมดแล้ว,วร้อนแรงแต่ว่าอันอันอันนี้พูดเล่นนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะเดี๋ยวเป็นตอนนี้ไม่ได้พร้อมจะมีใครค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่า,วานิลินพึ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรพึ่งกลับมาแบบแข็งแรงสดใสอนะไรอย่างนี้เนาะหนิงมีความรู้สึกว่าถ้าลูกไม่ได้พร้อมหนิงไม่พร้อมหรอกหนิงจะไม่มีวันทําร้ายหัวใจลูกหนิงที่ทําให้ลูกหนิงแบบรู้สึกสับสนแต่ลูกรู้ว่าอันนี้คือการทํางานตอนแรกลูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันหนึ่งลูกบอกว่าแม่มีแฟนเถนูอยากให้แม่มีความสุข ใครใครจะอยู่กับหนิงได้มาตรฐานหนิงสูงขึ้นกว่าเดิมอีกนี่ว่าใครก็อยู่กับหนิงไม่ได้หรอกเอาจริงหนิงของแบบว่าวันนีน้คือก็ไม่ได้พูดว่าจะปิดกั้นตัวเองเราไม่มีนะแต่อะไรก็แล้วแต่ขอเอารูปเป็นที่ตั้งก่อนสําคัญที่สุดก็คือคุณแม,มว่าเราจะเป็นคแม่คนเดียวอยู่คนเดียวไปจนตลอดอะไรอย่เงย ไม่คิดใช่ไหมเอาวาว์ให้ตอบว่าไม่คิดปวาร์ววาตอบปวาให้ตอบว่าไม่คิดเลยอ่าเงี้ยวาไม่ได้ค่ะก็ <c oughs> จริงๆริหนิงก็เพื่อนๆพี่ๆเยอนะไงแล้วทุกวันนี้หนิงก็จะเป็นเด็กเป็นคนขี้แกล้งเนี่ยเด็กกินเจอหน้าปะเดี๋ยวาหาอะไรเล่นกันแกล้งกันอะไรยเงี้ยคือคือพอพอได้ได้อยู่กับตัวเองคนเดียวจริงๆอ่ะหนิงรู้สึกว่ามันได้ชีวิตที่แบบชีวิตที่ของเราที่เป็นของเรากลับคืนมาความสุขที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆจริงแล้วมันเป็นความสุขง่ายๆจริงๆนะที่แบบว่าเราได้กลับมาเป็น เป็นเป็นคนเดิมในแบบของเราที่ไม่ต้องฝืนตัวเราเองในหลายๆเรื่องแล้วเราก็มีความสุขที่เรามีลูกอะ่ะเหมือนเป็นเพื่อนเพราะนี่ลินทุกวันนี้เนี่ยไปทําผมด้วยกันไปทาเล็บด้วยกันใส่เสื้อผ้าแบ่งกันแล้วรองเท้าก็ไซส์เดียวกันคือเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันอย่างเงี้ยทานด้วยกันลูกมาทดแทนทุกอย่างเลยอะค่ะอืมอ่ะ่ะเป็นเรื่องที่ล้มหัวฟาดถึงหน่อยคุยอายอ่ะตอนนั้นคือยัง ไม่รู้มันล้มลงไปได้ยังไงมัรู้ที่ที่บ้านก็เดินทุกวันแล้วตอนล้มลงไปเนี่ยคือจริงๆริงหนิงไม่ได้จะเอากล้องเนี่ยไปให้ใครคือจริงๆวันนั้นอะคือรู้สึกผิดกับป้ายุ้ยมากเพราะคุณพ่อไปยุ้ยอะเสียแล้วหนิงอะไม่ได้ไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะแบบคือวันก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปเพราะวันก่อนหน้านั้นดันแบบว่าคือโครงทํางานเราไม่ได้นอนแล้ว,ลวเราวืดก็คือเหมือนเหมือนเวียนหัวจะเป็นลมก็เลยไม่ออกไปแ, <lightweight> แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปไวัวนอาทิตย์นะแล้วปรากฏว่าพอถึงวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปอีกเราก็แบบ ด้วยความหนิงแคร์ไปยุ้ยแล้วหนิงก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนิงถึงเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลยเก็บเอาคลิปอันาน,าน,นั้นาจากในกล้องแล้วก็ส่งไปว่าเนี่ยหนิงอะหนิงล้มจริงๆนะนอะไรอย่างเงี้ยและแนมันก็คือทุกคนไม่มีใครเป็นห่วงหนิงเลยวันนั้นจริงๆทุกคนคือขำก็ <c oughs> ถ้าดูจากคลิปอะไรเงี้ยแนมันก็เอาไปแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นแบบเรื่องแต่จริงๆจเจตนา <c oughs> คือแค่อยากจะยืนยันว่าเฮ้ยล้มจริงๆเราไม่ได้ไป วูบเหมือนกันเพราะว่าล้มลงไปเสร็จแล้วพอมันพลิกเสร็จปุ๊บมันมันก็งงงงโกงโกง,ง,งเหมือนกันบ้านแบบหมุนแล้วก็แบบตะโกนเรียกแม่บ้านสักพักเดียวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวฉันต้องทํางานฉันต้องทํางานนะถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็ต้องแบบมีงานต้องทาก็ก็ก็ลุกขึ้นมาก <c> ็ <c> อะไรใช่เพราะที่ผ่านมาก่อนนั้นมันเคยล้มอยู่แล้ว ก็เนี่ยอาทิต <TP> ย like ์ที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ก like ็เหมือนปวดเนี่ยหนิงว่าเดี๋ยววันเนี้ยถ้าเสร็จงานหนิงก็ว่าจะไปเช็คเหมือนกันยังไม่ได้ไปตรวจอะไรยังไม่ได้ไปตรวจค่ะแต่ว่ามันก็เริ่มปวดแบบไชทอยปวดหลังมาแล้วแบบบางทียืนนานๆหรือนั่งนานๆเนี้ยมันก็จะมีอาการแบบเมื่อยๆปวดตัวลงงายลื่นงายหลังแล้วก็เหมือนเราเจ็บอะอีท่าไหนรู้แล้วมันก็หมุนตัวพลิกโดนตรงใช้ทอยตรงเนี้ยนิดหน่อยเจ็บเจ็บหรือเขินหรืออายมากกว่ากัน อายมากกว่าอายมากกว่าเดี <vier> ๋ไปเช็คนะเดี๋ยวไปเชฟค่ะโอเค